อบจ.นนทบุรีเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนโมเดอร์นาฟรี ต้องทำอย่างไรใครบ้างที่มีสิทธิ์ เช็คเงื่อนไขและคุณสมบัติ พร้อมช่องทางการลงทะเบียนได้ที่นี่ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดของไทยในหลายจังหวัดยังน่าห่วงนะคะ หลายพื้นที่เร่งระดมฉีดวัคซีนโควิดให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อเนื่อง ล่าสุดเพจ Facebook เทศบาลตำบลบางเลน จังหวัดนนทบุรีรายงานว่า ผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตจังหวัดนนทบุรีที่ต้องการรับการฉีดวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนโควิด ตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม 2564 เวลา 8.00 น.เป็นต้นไปนะคะ จนกว่าจะครบจำนวนค่ะ คุณสมบัติผู้ที่ต้องการรับการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาของอบจ.นนทบุรี คือ 1. กลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งประกอบด้วยผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงสตรีมีครรภ์ที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดมาก่อนนะคะ เริ่มลงทะเบียนในวันที่ 8 สิงหาคม 2564 นะคะ กลุ่มที่ 2 นะคะ คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปค่ะ ที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 มาก่อนนะคะ เริ่มลงทะเบียนในวันที่ 11 สิงหาคม 2564 นะคะ และกลุ่มที่ 3 ค่ะ กลุ่มบุคลากรทางการศึกษา อาทิ ผู้ที่ทำงานประจำอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ครูผู้สอนในโรงเรียนอนุบาล หรือครูอาจารย์ผู้ที่ทำหน้าที่สอนหนังสือในโรงเรียน ที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 มาก่อนค่ะ เริ่มลงทะเบียนในวันที่ 11 สิงหาคม 2564 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ สามารถขอรับเอกสารการลงทะเบียนได้ที่อบต.หรือเทศบาลในเขตที่ท่านพักอาศัยในจังหวัดนนทบุรี หรือสามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้โดยตรง สแกน QR Code ตามที่ปรากฏนะคะ